โปรดทราบว่าขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาทางที่หนึ่งณขณะนี้เป็นขบวนรถพิเศษนำเที่ยวขบวนที่ เก้าศูนย์เก้า เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางกรุงเทพปลายทางสถานีน้ำตกครับสำหรับท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยนะครับ และขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลารางที่สามขณะนี้เป็นขบวนรถพิเศษ นำเที่ยวขบวนที่ เก้าสามเจ็ด นำเที่ยวรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง กรุงเทพปลายทางสถานีนครปฐมก่อนท่านลงจากขบวนรถตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำ